ไอ้น้องกลับมาแบบเดิมเลย โอเคภาพแค่นี้ก็ได้โยฟูลี่ ทำ <coughs> อะไรกันนะวะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยไปเลยไปเลยเหี้ย กูวิ่งเลย
เอ้ยเลย
ไม่ได้ยินเลย
คุณคุณนะเรา โอ้รถเล่น
เฮ้ย คนตัวเท่าหมา
คนตัวเท่าหมา
หนูตัวเล็กก็หมาอีกพี่
เออตัวตัวเท่าข้อศอกหมาเห็นปะ
แต่พี่เห็นหมาที่หนูเลี้ยงปะนั่นอะอีกตัวหนึ่งอะพูดได้ด้วยหมาพี่พูดได้ปะ
หมาตัวเท่าคน
พี่หมาหมาพี่พูดได้แบบตัวนี้ปะ
เฮ้ยหมามันพูดไม่ได้อะแต่หมาผมแบบดุนะ
ดุอะไรพี่หน้าตาทะลินจัดเลย
เฮ้ย ดูไม่ดูคนดูเสื้อข้างหลังผมดิมันกัดเสื้อผมผมขาดแล้วอะ
พอเลย
อะไรอ่ะ
ปวดหัว
เสื้อผมเท่ พามันขี่วะ
ไม่ออกเลยเนี่ย
เขาเรียกว่าโลกสองใบในเวลาเดียวกัน
ประมาณนี้กันดี ตามก็ขี่ดี
ตัวอะไรวะเนี่ย
โอ้จับเลยวันวันกูเจอแต่เหี้ย
ย่อขนาดนี้ด้วย
คือพ่ออ่ะคือพ่ออ่ะ
โอ้ยโอเคไปเลยเหี้ย
โอ้โห
มังกี้ไอ้เหี้ยมาอยู่เซิร์ฟนี้ขออนุญาตหน่อยครับเฮ้ยเปลี่ยนเซิร์ฟเลยเข้ามาเพื่อแปลกเลย เอ๊ะเชื่อไม่ก็เซิร์ฟเดิม
ใช่หกโมงแล้วนะจ๊ะเด็ก
ๆก็เล่นว่ะไอ้เหี้ยเราก็เห็นของคนเรือน
ๆนี่คนนี้ก็ตูดขาด
อะไรอ่ะ
เอา
บูลลี่นะครับบูลลี่
ใช่พี่หนูไม่มีหางเลยเขาไม่ชอบหนู
เขาไม่สุดเลย
เชียไปนู่นละวิ่งเลยสงสารจัด
โอ้โหทั้งไก่ทั้งแมวตื่นกันทำไมเนี่ย
เช้าไปเช้าอันนี้มันหกโมงแล้วอ่ะโอ้ยทำไมมันมีแสงเหี้ยด้วยวะ
แมวมาหมดเลย
เย้แสงจากนกพิราบว่ะเหี้ยโคตรเท่อะ
นี่เสียงแมวอยากเลี้ยงแมว
เหนื่อยเหนื่อยมาก